สำหรับค่ำคืนนี้ ผมจะเล่าประสบการณ์หลอนของคุณวิ ซึ่งเธอเคยทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพ เช่นเคยครับ เคล็ดลับการฟังเรื่องหลอนให้หลอนเร้าใจยิ่งขึ้น ปิดไฟให้มืดขณะรับฟังเรื่องเล่า ใส่หูฟังแล้วเปิดเสียงให้ดัง เพื่อท่านจะได้รับฟังเรื่องราว และได้ยินเสียงของผู้เล่าได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ตั้งสมาธิให้แน่วแน่ เพื่อที่จะรับรู้เรื่องราว และท่านจะเข้าใจเรื่องเล่าได้ดียิ่งขึ้นครับ หลังจากนี้ ให้ท่านผู้ฟังหลับตา แล้วจินตนาการตามเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ครับ เรื่องเล่าหลอนจากโรงพยาบาล เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อหลายปีก่อน คุณวิเคยทำงานในโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง ตึกที่ทำงานเป็นตึกใหม่ในเวลานั้น คุณวิอยู่แผนกคนไข้ในสูตินารีเวช มีห้องพักคนไข้ทั้งหมด10 กว่าห้อง เป็นห้องเตียงคู่2 ห้อง และในคืนหนึ่งราวๆตี 3 ซึ่งในเวลานั้นเจ้าหน้าที่ได้แบ่งกันไปพักผ่อน คุณวิกับพยาบาลอีกคนนั่งหลับอยู่ที่เคาน์เตอร์ และได้มีคนไข้ห้องเตียงคู่คนหนึ่ง เป็นผู้ชายมาฝากนอน เนื่องจากชั้นอื่นเตียงเต็มหมด ซึ่งคนไข้คนนี้ขาของเขาหัก นอนใส่เฝือกอยู่คนเดียวในห้องนั้น และเขาได้กดออด เรียกให้คุณวิเข้าไปหา พอคุณวิเดินเข้าไปเขาบอกว่า ขณะที่เขานอนกึ่งหลับกึ่งตื่น มีคนมาเกาะข้างเตียง และพูดกับเขาว่า ไปโดดตึกเล่นกัน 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 เสียงนั้นพยายามชวนเขาอยู่ 2-3 ครั้ง คนไข้ได้แต่นอนสวดมนต์ในใจ เพราะขยับเขยื้อนและเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้ เนื่องจากเขาใส่เฝือก แต่ต้องฝืนใจกดออดเรียกพยาบาลเข้ามา คุณวิก็ได้แต่รับฟังและปลอบใจไปตามเรื่อง ทั้งที่ในใจก็สยองเอาการอยู่ แต่เบาใจตรงที่ว่าคนไข้คนนี้ใจแข็ง เขาบอกเขาไม่กลัว และยังอาราธนาพระเครื่องมาคล้องคอแล้วก็นอนต่อ หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป ห้องนั้นก็ว่างไม่มีคนไข้ คืนหนึ่ง ระหว่างเตรียมเปลี่ยนเวรกันอยู่ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ทั้งเวรบ่ายเวรดึกส่งเวรกันอยู่ จู่ๆมีเสียงออดดังขึ้นจากห้องคนไข้ คุณวิเดินไปดูที่เครื่อง ปรากฏว่าสัญญาณไฟที่โชว์นั้น มาจากห้องและเตียงที่คนไข้ผู้ชายที่ถูกชวนไปโดดตึกนั่นเอง แต่ปัญหาก็คือ ในเวลานี้ห้องนั้นว่างอยู่ ไม่มีคนไข้และไฟก็ปิดมืดอยู่ แล้วใครกดออดเรียก เจ้าหน้าที่ทุกคนเงียบกริบ และคุณวิต้องเป็นคนกดปิดสัญญาณ มือไม้มันก็ผ่านจะแข็งไปหมด กลัวว่าจะมีเสียงใครเรียกมาตามสาย แล้วคุณวิต้องเข้าเวรดึกต่อ แอร์ก็เย็นเฉียบ คนไข้ก็น้อย และห้องเจ้าปัญหาก็ดันอยู่ติดเคาน์เตอร์พยาบาลอีก ชนิดที่ว่าเปิดประตูห้องเดิน3 ก้าวก็ถึงพยาบาลแล้ว และคืนนั้นทั้งคืน คุณวิหายใจไม่ทั่วท้องเลย กลัวก็กลัว งานก็ต้องทำ แต่ดีนะที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก แล้วทุกอย่างก็ผ่านไป คืนต่อมา คุณวิเข้าเวรดึกอีก แต่คราวนี้ชัดเจนเลยครับ ดึกสงัด เงียบกริบ ขณะที่เธอนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์กับพยาบาลอีกคน ได้ยินเสียงประตูห้องคนไข้ขยับ และก็เปิดออก คุณวิและเพื่อนพยาบาลอีกคน เงยหน้าขึ้นหันไปตามเสียง ใช่แล้วครับ ประตูห้องเจ้าปัญหานั่นเอง มันค่อยๆแง้มออก ทีละนิด ทีละนิด เผยให้เห็นถึงภายในห้อง ซึ่งมันว่างและก็ปิดไฟมืดอยู่ คุณวิและเพื่อนพยาบาลนั่งมอง ในใจก็ลุ้นว่าจะมีอะไรออกมาจากห้องนั้นไหม แต่พอประตูแง้มได้กว้างพอที่คนจะสอดตัวออกมาได้ และประตูเจ้าปัญหานั้นก็ค่อยๆปิดลงเอง แล้วทุกอย่างก็เข้าสู่สภาวะปกติ หลังจากนั้นประมาณตี 3กว่าๆคุณวิเดินไปหลังตึกคนเดียวเพื่อหยิบของ ลิฟต์แดงที่อยู่หลังตึกที่เอาไว้ขนศพลงห้องเก็บศพนั้น ในขณะที่คุณวิกำลังเดินผ่าน จู่ๆประตูลิฟต์ก็เปิดเอง โดยที่ไม่มีคนเรียกลิฟต์และไม่มีใครอยู่ในนั้นด้วย แล้วเปิดได้ไง อย่าถามว่ากลัวไหม ทำอาชีพแบบนี้ในสถานที่แบบนี้ กลัวมันก็มีแต่ว่าด้วยงาน ด้วยความง่วงนอนและด้วยความเคยชิน พอกลับบ้านไปพักผ่อน อีกวันมาเข้าเวรใหม่ก็ลืมไม่สนใจแล้ว เพราะยิ่งคิดก็ยิ่งกลัวไม่เป็นอันทำอะไรกันพอดี เลยปล่อยผ่านไป เคยมีครั้งหนึ่งมีคุณยายท่านหนึ่งเป็นแม่ของหมอใหญ่ในโรงพยาบาล หลังรับเวรตอน 4:30 น.คุณวิต้องเข้าไปเช็ดตัวให้ และในห้องไม่มีญาติเลยสักคนคุณยายนอนคนเดียว ลูกชายคุณยายที่เป็นหมอใหญ่ซึ่งเรียนจบจากเมืองนอกชื่อหมอธนาก็ไม่ค่อยขึ้นมาดู วันนั้นระหว่างเช็ดตัว คุณวิก็เห็นแล้วว่าอาการของคุณยายไม่ดีขึ้นเลย หลังจากคุณวิเช็ดตัวให้สักพักคุณยายก็ค่อยๆหมดลมไปอย่างเงียบๆโดยไม่มีลูกหลานมาดูแม้แต่คนเดียว ซึ่งในขณะนั้นคุณวิก็ได้ไปเช็ดตัวคนไข้ห้องอื่นอยู่ แต่พอรู้ว่าคุณยายได้เสียชีวิตลง คุณวิก็ต้องย้อนกลับมาทำความสะอาดร่างของคุณยายใหม่ ซึ่งทุกคนต่างก็ทำงานของตัว คุณวิ เลยต้องมาทำคนเดียวไม่มีคนมาช่วย เช็ดตัวอุดสำลีตามทวารต่างๆแต่งตัวให้เรียบร้อย คุณวิก็เสียวๆเหมือนกัน ต้องเปิดประตูทิ้งไว้แต่ก็ปิดม่านนะครับ สักพักก็เสร็จ ถึงขนาดนั้นแล้วก็ยังไม่มีลูกหลานมาดูศพคุณยายเลยแม้แต่คนเดียว จนเวลาเกือบ 2 ทุ่มลูกหลานคุณยายถึงมา และเข็นร่างคุณยายไปห้องเก็บศพ คุณวิได้แต่ยืนมองจนเข็นศพคุณยายเข้าลิฟต์ไป แล้วจึงไปเก็บของในห้องให้เรียบร้อย คืนนั้นคุณวิลงเวรเที่ยงคืนถึงบ้านก็ ตีหนึ่ง กว่าอาบน้ำนอน และด้วยความง่วงมากๆคุณวิฝันเห็นคุณยายคนนั้นเดินเข้ามาในห้องนอน ในความฝันคุณวิร้องถามไปว่า คุณยายมาทำไมคุณยายตายแล้วนี่เข้ามาทำไม คุณยายไม่ตอบอะไรได้แต่นิ่งเฉย แต่คุณวิกลับได้ยินในใจว่า ไม่รู้จะไปไหนไปไม่ถูกเลยตามมา คุณวิเลยบอกคุณยายว่า คุณยายกลับไปเถอะเดี๋ยวหนูจะบอกหมอธนาให้ ว่าคุณยายไปไม่ถูก ให้เข้ามารับนะ แล้วคุณยายก็หายไป รุ่งเช้าวันต่อมาคุณวิเล่าให้ทุกคนฟัง ปรึกษากันว่าจะบอกหมอธนาดีไหม สรุปคือไม่ได้บอกครับ เพราะกลัวคุณหมอธนาจะไม่เชื่อหาว่างมงาย เพราะหมอธนาจบนอกอยู่เมืองนอกมาหลายสิบปี อายุก็มากแล้วทั้งเงียบทั้งขรึมคุณวิเลยไม่กล้า ได้แต่พูดในใจว่า คุณยาย หนูขอโทษหนูไม่กล้าบอกไปกลัวเขาจะดุ สงสารก็สงสารก็ได้แต่หวังว่า พอคุณยายหมดอายุไขแล้ว คงไม่ต้องเป็นวิญญาณเล่ร่อนเดี๋ยวก็คงไปตามทางที่ควรจะได้ไปนั่นเอง และนี่ก็เป็นประสบการณ์หลอนของคุณวิ ซึ่งเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพ สำหรับท่านผู้ฟังที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้และชื่นชอบเรื่องหลอน เรื่องผีที่ผมเล่า ผมก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการหาเรื่องหลอนมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในครั้งต่อไป เอาไว้พบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ